คนเป็นเบาหวานนะครับจะมีระดับน้ำตาลในเลือดที่สูงขึ้น ซึ่งคนที่ตั้งครรภ์เวลาระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้น ก็จะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงทั้งในฝั่งแม่ และก็สูงในฝั่งลูก การที่ระดับน้ำตาลสูงเกินไป ก็จะมีผลต่อเซลล์ได้ ทั้งเซลล์ของแม่และก็เซลล์ของเด็กเช่นกัน การรักษาเบาหวาน จุดมุ่งหมายคือต้องการควบคุมระดับน้ำตาลไม่ให้สูงเกินเกณฑ์ที่ตั้งไว้ ซึ่งผมต้องการการรักษาที่สามารถควบคุมระดับน้ำตาลให้ดีตลอดทั้งวัน ใน 1 วันนะครับหรือ 24 ชั่วโมงนั้น เราต้องการให้ระดับน้ำตาลดีตลอดเวลา หรือถ้าจะมีช่วงที่ระดับน้ำตาลสูงเกินไปก็ขอให้มีสั้นที่สุด ซึ่งการจะทำอย่างนั้นได้นะครับ คนไข้จะต้องมีตัวช่วยที่จะทำให้คนไข้รู้ระดับน้ำตาลของตนเองตลอดเวลา โดยที่ไม่ต้องเจาะเลือด ซึ่งก็คือเทคโนโลยีนี้ครับ ก็คือเครื่อง CGM เครื่อง CGM นั้นจะติดอยู่ที่ผิวหนังของคนไข้ และทำให้คนไข้ทราบระดับน้ำตาลของตัวเองได้ตลอดเวลา การติดเครื่องมือนี้จะทำให้ควบคุมระดับน้ำตาลได้ดีขึ้น มีข้อมูลมากขึ้นในการที่แพทย์จะปรับยาและก็ปรับอาหารของคนไข้ ในต่างประเทศเทคโนโลยีนี้เป็นเทคโนโลยีที่ใช้กันอย่างแพร่หลายเลยล่ะครับ
ค่ะก็พอตั้งครรภ์น้องน้ำตาลเนี่ยจากที่เคยพอคุมได้ด้วยยาค่อนข้างคุมยากขึ้นเพราะว่าพอมีน้องเนี่ยน้ำตาลค่อนข้างสูงจำเป็นจะต้องมีการเจาะน้ำตาลในระหว่างวันเนี่ยหลายครั้งมากๆก็ทำให้ไม่สะดวกด้วยในจุดนี้ค่ะ มองว่าเราจะได้สามารถ control น้ำตาลไปในทิศทางที่ปลอดภัยกับน้องได้มากที่สุดเพราะว่าสามารถดูได้ 24 ชั่วโมงเลยแม้กระทั่งตอนนอนเพราะว่าอย่างกับตัวเองเนี่ยค้นพบว่าหลังจากมื้อเย็นไปแล้วเนี่ยน้ำตาลค่อนข้างต่ำแต่พอตื่นเช้ามากลับสูงก็ทำให้สงสัยว่าเป็นเพราะอะไรซึ่งตัวนี้จะสามารถตอบได้ว่ามีที่มาทำไมถึงเป็นอย่างนี้อย่างเงี้ยค่ะเลยคิดว่าน่าจะปลอดภัยกับน้องด้วยแล้วก็สามารถคุมตัวน้ำตาลได้ดีขึ้น ก็ตั้งแต่ตั้งครรภ์จนถึงคลอดน้องมาน้องแข็งแรงมาโดยตลอดนะคะไม่มีภาวะครรภ์เป็นพิษเลยแล้วก็น้ำตาลก็คุมได้ดีตัวน้องเองก็สุขภาพแข็งแรงตอนนี้อายุจะ4 เดือนแล้วค่ะ ค่ะหลังจากติดเครื่องนะคะ ก็ทำให้ควบคุมระดับน้ำตาลได้ดีขึ้นเพราะว่ามอนิเตอร์ตลอดเวลาทำให้รู้ว่าตัวอาหารชนิดไหนที่กินแล้วน้ำตาลขึ้นเยอะ แล้วก็กินอาหารชนิดไหนแล้วน้ำตาลคุมได้ดีอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้สามารถควบคุมน้ำตาลได้เร็วขึ้น
ก็ในเคสนี้นะครับก็เป็นเบาหวานอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ขณะที่พบว่าตัวเองตั้งครรภ์นั้นพบว่าเบาหวานยังคุมได้ไม่ดีนะครับ ซึ่งในเคสนี้จำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ต้องลดระดับน้ำตาลลงมาให้ดีอย่างเร่งด่วนที่สุดเลย เพราะว่าในช่วงแรกๆของการตั้งครรภ์นั้นเป็นช่วงที่อวัยวะเด็กนั้นกำลังสร้างนะครับ สมองกำลังสร้างหัวใจกำลังสร้างตับไตกำลังสร้าง ฉะนั้นเราต้องรีบควบคุมระดับน้ำตาลให้เร็วนะครับ การติดเครื่อง CGM ในรายนี้นะครับก็ได้ผลดี เพราะว่าในเพียงแค่เวลาแค่อาทิตย์กว่าๆเท่านั้นนะครับ ก็สามารถปรับระดับน้ำตาลให้ลงมาอยู่ในระดับที่น่าพอใจได้ และผลลัพธ์ก็เป็นอย่างที่เห็นก็คือคุณแม่ก็แข็งแรงดีและคุณน้องก็แข็งแรงดีครับ
Piyavate วิตามินดีวอเตอร์ดื่มแล้ว
ดี
ดื่มคนเดียวก็ดีคนเดียวนะสิ แบบนี้ต้องให้ Piyavate วิตามินดีวอเตอร์กับคนที่คุณห่วงใย ดื่มน้ำดื่ม Piyavate วิตามินดีวอเตอร์ ห่วงใยให้ดี ดื่ม Piyavate วิตามินดีวอเตอร์ทุกวัน และใหม่ Piyavate วิตามินซียูสุน้ำส้มยูสุนำเข้าจากจังหวัดโคจิ ประเทศญี่ปุ่น ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศ